มงอะไรก็จะตื่นประมาณ
ครับ
ตี 5:30 6 โมงประมาณนี้ครับผมให้ถ้าไม่ได้ทำงานก็เต็มที่สายๆอะไรก็น่าจะมี8-9
อืม
โมงก็น่าจะประมาณนี้ครับไม่เกินนี้ไม่เกินนี้มันตื่นของมันเอง
ก็ไม่สายนะ
ครับผมต่อไปเป็นคำถามที่ซีเรียสนิดนึงนะครับผม พี่ปอครับ ช่วงนี้พี่ปอไม่สบายใช่ไหมฮะไม่สบายมากี่วันแล้วฮะ
ครับ โอ้โหจริงๆไม่สบายมาเรื่อยๆตั้งแต่ตอนที่ ตอนไหนอะตั้งแต่ถ่ายละครนู้นนะครับเพราะว่าทั้งฝนทั้งแดดทั้งอะไรเต็มไปหมดนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
อืมแล้วพี่จ้าฮะเห็นบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยมีอาการร้อนในตัวร้อน
เป็นมาสัก
เป็นมา
สองสามวันแล้วค่ะ
กี่วันแล้วฮะ 2-3 วันแล้ว
ใหญ่มากให้พี่ปอ
นะครับผม
อะไรใหญ่มาก
ร้อนในร้อนใน
มันใหญ่มาก
อ๋อ
มันใหญ่มาก
จะตกใจหมด
ครับผมแล้วก็มาที่คำถามต่อไปดีกว่านะครับ พี่จ๊ะและพี่ปออยากเล่นบทบาทไหนที่สุดในชีวิตครับอืม
บทบาทไหนที่สุดในชีวิตนะครับ
ครับ
จริงๆก็อยากเล่นบทอะไรที่มันยากๆที่มันแบบว่าดู ยากๆอยากเล่นเป็นคนใบ้อะเนาะดูยากดีอะ
อ่า
อืมอืมอืม
แบบพี่ชายอะสนุกดี
อ่า
ครับ
อือหือ
ครับผมแล้วก็มาที่ช่วงเกือบช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะครับผมก็ต้องขอบอกว่าช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงที่
ครับ
แจกของรางวัลให้แก่ผู้ที่ส่ง SMS เข้ามานะครับผมเราจะให้พี่จ้าและพี่ปอเนี่ยเลือกเลขนะครับตั้งแต่1ถึง 1,000 นะฮะ
11ครับ
11นะครับผมแล้วก็พี่จ๊ะ
เอ้ย เล่นเลยเหรอ
เลือกเลย
ผมพูดเล่นนะเมื่อกี้เอาใหม่ได้ป่ะ
เอาใหม่ดีกว่านะฮะ
เฮ้ยฉัน
คือหมายเลขที่ได้เลือกมานะครับผมก็จะเป็นหมายเลขลำดับของ SMS ที่ส่งเข้ามานะครับผมถ้าลำดับไหนที่ตรงกับลำดับไหนก็รับรางวัลกันไปเลยง่ายๆเลยนะครับผม
โอเค
เอาใหม่ครับ 5 4 3 2ครับ
โอเค23ครับ
23ครับ
ถึง1,000ใช่ไหมคะ
ถึง 1,000 ครับผม
666
666นะครับผม
บวกกันเท่าไหร่บวกกัน18บวกกันได้9โอ้โหเลขดี
คิดมาแล้วคิดมาแล้ว
เอาละ
มีการเจรจานิดนึงนะครับผมแล้วก็อยากจะให้พี่ปอนะครับผมตอบคำถามต่อเลยดีกว่านะฮะพี่จาด้วยนะฮะ
ครับ พี่ปอไปหาหมอตาเป็นไงบ้างครับดีขึ้นหรือยังคือมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เส้นเลือดฝอยในตามันแตกนะตอนที่มันเป็นแดงๆครับ
อืม
ครับ
ก็ ไปหามาเรียบร้อยตอนนี้ก็หายเป็นปกติแล้วครับ
พี่ปอคิดยังไงกับการแต่งตัวของผู้หญิงแบบมนต์รักลูกทุ่ง
อืม
ดูน่ารักนะดูสวยงามดูมีเสน่ห์ดีอะมันดูแบบ มันดูแบบน่ากอดนะผมว่า
ครับ
ดูแล้วอยากแต่งบ้าง
นะครับ เหรอ
เอาละครับก็มีส่งมาบ่อยมากเลยนะครับผมซึ่งพูดไปแล้วด้วยนะว่าอยากจะให้
เวลามีความทุกข์ทำอย่างไรคะพี่จ๊ะ
ส่วนใหญ่จ้าก็จะชอบแบบฟังเพลงค่ะ
ฟังเพลงนะครับ
ฟังเพลงระบายอารมณ์กับเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมแล้วก็
ก็ช่วยได้นะ
ตอนนี้เริ่มมาหวยกันแล้วนะครับหวยออก 11 6 6 6แล้วก็23ไปแล้วนะครับ
เริ่มมาแนวหวยแล้วนะฮะ
ผมไม่ได้ใบกันนะฮะ อย่าไปซื้อนะครับ ถ้าออกมาทำไงจ๊ะเราควรซื้อบ้างไหม
มาที่คำถามต่อไป
เออเราไปซื้อกันเถอะ
เออไปซื้อบ้าง
ดีกว่านะครับผม
ครับ
อาหารจานโปรดในกองถ่ายที่ว่าทำมาบ่อยๆในกองถ่ายเนี่ยชอบอะไรมากที่สุดฮะอาหารในกองถ่าย
ไข่เจียว
ไข่เจียว
อืม
อะไรที่มันแบบว่าเป็น
ง่ายๆนะ
ง่ายๆครับไข่เจียวแล้วก็จะมีพวก
ค่ะ
บรรดาของเปรี้ยวทั้งหลายฮะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
จะชอบกันมาก
อืม
จิ้มจิ้มน้ำจิ้มอะไรอย่างเงี้ย
มาดัน
จิ้มจิ้ม
ทานกัน
อะไรเขาเรียกว่า
มาดัน
มาดันครับผม
มาดันนะฮะ
ค่ะ
อืม
อือฮึ
พี่ปอพี่จ๊ะทานข้าวเย็นกันหรือยังคะถ้าจะทานยังไม่ทานจะไปทานที่ไหนกินอะไรฮะเย็นนี้เย็นนี้
เราทานกันแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะอะไรคะพี่ปอ
ครับผม ผมเห็นทีมงานเขามายืนกิน KFC โชว์อยู่เนี่ยฮะ
เราทานข้าวมันไก่ค่ะ
<laughs> จริงครับ
ข้าวมันไก่เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผม
อืมทานกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาที่
อือฮึ
อยากกินข้าวมันไก่
คำถามต่อไปดีกว่า
จะกินเลย
<laughs> พี่ปอชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
แบบจ้า
เออ ตอบให้เลยเอา <laughs> เอาแบบจ้าก็ได้ครับ
อืม
แล้วแบบจ้าเป็นยังไงเออ
ก็เป็นยังไงก็จะงงๆกันหน่อยครับผมอือฮึ
เราพี่จ้าครับ ชอบผู้ชายแบบไหนครับ
แบบปอครับ
เออแบบปอ
เออ
นะฮะ
เป็นไงล่ะพี่ปอจะไปทัวร์เมืองจีนไหมคะ
ไป
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปครับ
อืมนะฮะ
อยากรู้ทวิตเตอร์ของพี่ปอกับน้องจ๊ะคือแม้แต่ Facebook พี่ปอยังไม่เล่นเลยครับผม
ทวิตเตอร์จ้าก็ไม่ได้เล่นค่ะ
เหรอ
อืมนะฮะ
โยนยั่วกันสุด
หุยเขาถามเราว่าอะไรหุยให้ติดต่อเข้าไป
หุยหุยฮาหรือเปล่าฮะ
หุย พี่จ้าเป็นคนนิสัยยังไงครับ
ชอบคนนิสัยยังไงใช่ไหมคะ
อืม
ก็ถามพี่จ้าตัวพี่จ้าเองอะเป็นคนนิสัยยังไงครับ
ครับ
เป็นคนนิสัยยังไงโอ้โหอันนี้ต้องให้คนอื่นต่อละ
อือฮึ
<laughs> ต่อเองไม่รู้
จะเป็นคนน่ารักนะครับผมเป็นคนที่ น่ารักมากไม่ค่อยเรื่องมากครับผม
ครับมาที่คำถามต่อไปดีกว่า
อือฮึ
เขาบอกว่าอยากจะให้พี่ปอกับพี่จ้าเนี่ยพูดวอไอ้นี้อีกรอบได้ไหมเพราะว่ามีคนจีนรอฟังอยู่มากเลยนะฮะ
เอาอีกรอบอะครับ
เอาอีกรอบหนึ่งนะฮะ
อ่า
วายนี่
ว้าย
นะฮะผม
เราซินเจียอยู่อีซินเนียแชร์ไปก่อนเลยไหมฮะเผื่อเราจะไม่ได้คุยกันไหมตอนช่วงนั้น
นะฮะ จัดเลยนะครับผมแล้วก็คำถามต่อไปนะครับผมอยากเห็นพี่จ๊ะยิ้มอยากเห็นพี่จ๊ะยิ้มนะฮะ
ครับผม
ช่วยยิ้มกับ กล้องหน่อยนะฮะ
ฉันเป็นคนที่ให้ทำอะไรก็ทำอย่างพี่จ้าเบิ้งครับ อยากเห็นพี่จ้าร้องไห้เสียใจ
ร้องไห้
พอกันเถอะ
เสียใจ
นะฮะ พี่ปอแม่หนูนั่งกรี๊ดอยู่แหละ แม่ แม่เป็นไรอ่ะ
มีแมลงสาบหรือหนูอะไรวิ่งอยู่แถวนั้นหรือเปล่าครับ
พี่ปอยังไปซ้อมขี่ม้าอยู่หรือเปล่าคะและขี่บิ๊กไบค์และบีบีกัน
หืม
เล่นอยู่หรือเปล่าโอ้โหสามมากเลย
คือทำเป็นคนที่ชอบทำหลายอย่าง
ทำอะไรหลายอย่าง
คือบอกแล้วถ้ามันเวลาว่างมันมีอะไรให้ทำเยอะแยะอะครับ
อืม
ก็เลยแบบว่าได้ทำนู่นทำนี่ไปเป็นกิจกรรมยามว่างขี่ม้าก็ยังไปอยู่ครับ
อืม เป็นกิจกรรมยามว่างใช่ไหมฮะ
ส่วนมอเตอร์ไซค์ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ขับเพราะมันเพิ่งผ่านหน้าฝนมา
อืม
อืม
ส่วนบีบีกันช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปเล่นเลยเพราะว่า ทำแต่งานอย่างเดียวครับไม่ค่อยมีเวลาถ้ามีเวลาก็คือไปขี่ม้าครับ
อืม
เลิกเหอะเลิกเหอะ
อืมครับแล้วก็มี
อือฮึ เลิกเถอะ
อยากให้พี่จ๊ะอวยพรให้หน่อยนะฮะเพราะว่ากำลังจะสอบแล้ว
ก็ ขอให้โชคดีนะคะแล้วก็สอบได้เกรดสี่ทุกวิชาเลย
โอ้พี่จ๊ะ
เอาการเรียนการสอนนี่มันต้องใช้โชคเหรอจ๊ะ ถ้าพี่ไม่รู้นะเนี่ยพี่ตั้งใจอ่านหนังสือทำไมอะตอนพี่เรียนเนี่ย
เอาแล้ว
โอ้
เอาแล้วนะฮะ
ตายละเอาเปลี่ยนคำถามกันเลย
เอาแล้ว มาที่คำถามต่อไปดีกว่านะครับ พี่ปอ ไม่สบายมาพักผ่อนเยอะๆนะคะเป็นห่วง
ครับขอบคุณครับ
นะแล้วก็มีคำถามของ พี่จะ
พี่จ้าเวลาโกรธทำยังไง
เวลาโกรธทำให้หายโกรธทำยังไงครับ
<laughs> ทำให้หายโกรธอย่างที่จะบอกนะคะจะใช้วิธีการฟังเพลงเป็นหลัก
พี่จ้า ทำศัลยกรรมมาหรือเปล่าคะ
ไม่ได้ทำค่
อ้าว
ทำ
ะ
ครับทำ
ไม่ได้ทำ
ครับ
ไม่ทำผม confirm ได้ครับผม
ใช่
แล้วก็อยากให้พี่ทั้งสองคนมาโคราชจริงๆเลยเมื่อไหร่จะมาโคราช
ก็ต้อง คงได้ไปครับอีก
ไม่ไปนะฮะ
ไม่นานครับผมครับ
เร็วๆนี้นะครับผมแล้วก็มาที่คำถามต่อไปดีกว่านะฮะ พี่ปอพี่จ้าชอบละครเรื่องสีหัวใจขุนเขาหรือเปล่ามา
ชอบครับ
ผิดกรุ๊ปหรือเปล่านะฮะ
ชอบชอบ
อันนี้
ชอบชอบค่ะสนุกค่ะ
ชอบครับผม
ครับผมแล้วก็พี่ปอรู้สึกยังไงเกี่ยวกับละครเรื่องนี้อันนี้ตอบไปแล้วนะฮะ
อืม
เอาไปแล้ว
ตอบไปหลายรอบแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็มี
พี่ปอยอยากไปเที่ยวประเทศไหนที่สุด
ตอนนี้ ตอนนี้อยากไปตอนนี้อยากไปอียิปต์ครับ
ตอนนี้เลยนะ อียิปต์นะครับพี่จ้าครับ
อือฮึ ไม่ใช่น้ำปอบหยิบครับ
อันนั้นปอบครับผม
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
จ้าก็เดี๋ยวกำลังจะช่วงเมษายนนี้จะไปค่ะ
ไปไหนครับ
ครับช่วงเมษายนนี้นะฮะ
ไปฝรั่งเศสค่ะ
ซื้ออะไรมาฝากด้วยครับ ซื้อขนมปังฝรั่งเศสมาฝากด้วยครับ
ครับผมมาที่คำถามต่อไปดีกว่า ช่วย
เร็วมากกันละอ่านไม่ทันเนาะ
โอ้โหเร็วอ่านไม่ทันเลยนะ อยากเรียนเก่งเหมือนพี่จ๊ะจังช่วยบอกวิธีหน่อยสิว่าทำยังไง
รู้ยังไงว่าพี่จ้าเขาเรียนเก่งผมถามหน่อย ทุกคนชอบคิดไปเองอะนะเก่งมากเก่งเก่งเก่ง
เอ้ย เอ้ยนิดนึงนิดนึง ก็ขยันนะคะอยู่ในห้องก็พยายามแบบตั้งใจฟังที่คุณครูสอนแล้วก็อ่านหนังสือเยอะๆค่ะ
ครับ
นี่ขนาดไม่ค่อยได้ไปเรียนนะเนี่ยยังแบบ
ไปเรียน โอ้ยพูดมาน้องดูไม่ดีสักอย่าง
โอเค ตอนนี้
ดี
แฟนคลับอยากรู้ว่าตอนนี้ถ่ายละครทั้ง7วันเลยหรือเปล่าทำงาน7วันเลยหรือเปล่านะฮะตอนนี้
ตอนนี้ยังไม่เจ็ดนะฮะ
ยังไม่ 7นะ
อืม
ครับผมยังครับยังพอมีเวลาว่างอยู่ครับ
ครับผม แล้วก
เอ๊ะอันนี้หมายความว่าอะไรอ่ะ
็
จะหน้าเด็กจังไม่เหมือนในละครเลย
จ้าหน้าเด็กจังไม่เหมือนในละครเลย
คือ
ละครเราแต่งหน้าเยอะไง
อ๋อ <laughs> ในละครหน้าแก่เงี้ยเหรอ
แค่นี้เองแบบเขาก็แต่งหน้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยดูแบบว่าเข้มๆหน่อย
โอเคโอเค
แล้วก็คำถามต่อไปพี่จ๊ะและพี่ปอชอบทีมฟุตบอลทีมไหนบ้างมากที่สุด
แมนยูค่ะ
แมนยูดีมาก
นี่เป็นคนแบบนี่หน้าตาดีจริงๆพูดจริงหน้าตาดีมาก
ถูกต้องพี่ปอล่ะครับ
แมนยู
โอ้โหวันนี้มีแต่
เป็นไงนะ
จริงๆผมชอบบุรีรัมย์
เศรษฐี
PEA อีกอันหนึ่งนะ จริงๆเป็นทีมบ้านเกิดผมเอง
แล้วก็พี่ปอแล้วก็พี่จ๊ะชอบสัตว์ชนิดใดมากที่สุดชอบเลี้ยงสัตว์อะไรฮะ
จริง
จะเลี้ยงสุนัขค่ะ
ใช่ครับผมไปเลี้ยงสุนัขครับ
เลี้ยงสุนัขนะครับ เหมือนทั้งคู่เลยนะใช่ครับ
ใช่ครับผม
พี่ปอเลี้ยงพันธุ์อะไรครับ
เลี้ยงหลังอานครับ
หลังอานนะครับพี่จ้าครับ
พุดเดิ้ลค่ะ
พุดเดิ้ลทอยนะฮะหรือว่า
แม่พุดเดิ้ลยักษ์ครับ
ไม่ถอยไม่ถอย
พุดเดิ้ลยักษ์เลยนะ
ไม่ยักษ์ด้วยปกติปกติ
ไม่ใช่ปกติ
แล้วก็คำถามต่อไปนะครับผม ขอให้ มีคำถามอะไรอีกอ๋อโอเคพี่จ๊ะและพี่ปอนะฮะชอบไปกินข้าวแถวไหนมากที่สุดครับ
แถวไหนเลยฮะ
แถวไหน
ต้องไปด้วยกันไหมอ่ะต้องไปด้วยกันก็กินแถวตึกมารีนนท์เนี่ยแหละครับ
ไม่เออว่ะ ถึงจะรู้ใช่ไหม
ค่ะเหมือนที่เมื่อกี้เพิ่ง
กินแถวช่อง
ละแว
ทานมา
กช่องเนี่ยครับผม
เมื่อกี้เพิ่งทานกันมาค่ะ
มีร้านสเต็กอันหนึ่งอยู่ตรงแถวแถวตึกก็อร่อยนะฮะ
อืม สัตว์เลี้ยงของพี่ปอและพี่จ๊ะชื่ออะไรครับ
อืม ชื่อมอมแมมค่ะ
โอ้โห
ชื่อมอมแมม
ชื่อแบบน้ำไม่อาบนะ
ชื่อเหมือนไม่ชอบนะ
ตั้งตามลักษณะนิสัย
ของผมอ๋อเหรอ
ของพี่ปอ
ของผมชื่อนโปะครับ
นับโป๊ะ
นะโป๊
นโปะเป็น
ได้มาตอนไหนปอเล่าเลย
มาตอนที่เนี่ยครับได้ละคร เรื่องนโปะนี่นะฮะ
ครับ
นโปะกับหนูตุ่มเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
เราไปเก็บได้ไปเอามาจากบ้านสุนัขจรจัดครับก็เลยเรียกนโปะมันก็เป็นเด็กกำพร้าเหมือนนโปะเนี่ยฮะ
ครับ
<laughs>
หลายๆอย่างครับผม
ใช่ใช่ใช่
พี่ปอและพี่เจ้าเวลาทำงานเหนื่อยๆทำยังไงให้หายเหนื่อยคะ
ก็ไม่เหนื่อยเนาะ มันก็อาจจะมีเหนื่อยบ้างครับก็คือ แพ้ได้แต่ห้ามยอมแพ้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็
อืมประมาณนั้น
เหนื่อยเหนื่อยก็นอนพักสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็หายเหนื่อยแล้วครับตื่นมามันก็หายแล้ว
ค่ะ
โอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวให้ทั้งคู่นะฮะฝากผลงานนะครับผมของทั้งคู่ให้กับท่านผู้ชมดีกว่านะฮะ
ให้ทำหน้าน้องสอนคุณแม่ขอร้องให้ดูหน่อย ผมไม่ใช่ตลกนะ
เสียไปแล้วด้วยนะครับผม <laughs> โอเคฮะก็ช่วยฝากผลงาน ให้กับแฟนคลับทีวี3 Star Chat ด้วยนะครับผม
ครับผมก็สำหรับแฟนๆทีวี3
พี่ปอครับ
Star Chat นะครับก็ขอ ฝากละครเรื่องมนต์รักลูกทุ่งของเราไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่าละครนี้พวกเราทั้งสองคนแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเนี่ยตั้งใจทำออกมาเพื่อ เป็นของขวัญให้กับคนดูช่อง 3 จริงๆครับผม
ค่ะ
ครับผมพี่จ๊ะครับ
ก็เหมือนกันค่ะก็อยากฝากละครเรื่องมนต์รักลูกทุ่งนะคะก็ตอนนี้มันก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
ครับ
เนาะก็เดี๋ยวดูว่าอาทิตย์หน้าที่ถัดไปจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็พี่คล้าวกับทองกวาวจะลงเอยยังไงนะคะ
ผม เอาใจช่วยเราด้วยครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผมแล้วก็ตอนนี้นะครับผมรายการของเรานะครับทีวี3 Star Chat นะฮะก็มีของที่ระลึกนะฮะมอบให้แก่พี่จ๊ะแล้วก็พี่ปอทั้งคู่เลยนะครับแต่ก่อนอื่นต้องขอเชิญคุณดวงรัตน์มหาวนิชนะครับหัวหน้าส่วนงานอินเทอร์เน็ตไทยทีวีสีช่อง 3 มามอบกรอบรูปสวยๆให้ทั้งคู่ด้วยนะครับผมขอเชิญครับ
เย้
นี่นะฮะ
นี่เอา
ขอบคุณค่ะ
ของผมนะครับ ของจ้าก่อนเลย
ของจ๊ะนะครับผม
แป๊บ
เอ
นี่สวยงาม้เลยนะครับผม
ยครับผมอ้าวแล้ว
บัง
โอเคครับบังเลย
หน้าจ้าไปไหนล่ะ
พี่จ๊ะหายไปแล้วนะฮะ โอเคนะฮะ
ขอบคุณครับ
ครับผมแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมรายการของเรานะฮะก็ถึงในช่วงสุดท้ายแล้วถ้าใครอยากจะรู้ว่าใครได้รางวัลบ้างนะครับผมก็พรุ่งนี้นะครับรางวัลนะฮะก็จะโพสต์ตาม
ขอบคุณครับ
www.thaitv3.com ให้ได้ทราบกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้อง
ถือไว้ทำไม
ลาไปก่อนนะฮะครั้งหน้าครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมได้พบกับนักแสดงจากละครเรื่องดวงตาสวรรค์นะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากพี่ลมพัชตะและ
Yes
ลมพิ
พี่จอยนะครับผมในวันจันทร์ที่
ว
24 มกราคม 1 ทุ่มตรงครับทีวี3 Star Chat สำหรับวันนี้พี่ปอและพี่จ๊ะและผมลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ